สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base แหล่งรวมเรื่องราวรถจักรยานยนต์2ล้อสำหรับคนที่รักการขับขี่ และชอบกลิ่นอายของอิสระวันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในรถที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของสไตล์เนโอคลาสสิกจากค่ายส้อมเสียง ที่รวมทั้งความเท่ความแรงและความเป็นเอกลักษณ์ไว้ในคันเดียว นั่นก็คือ Yamaha XSR 125 รถเล็กแต่หัวใจใหญ่ที่พร้อมให้คุณสัมผัสเสน่ห์ขององค์การขี่ในทุกเส้นทาง เสียงเปลี่ยนโทนตื่นเต้นเล็กน้อย ก่อนอื่นถ้าใครยังไม่เคยเห็น XSR 125 ตัวจริงต้องบอกเลยว่ามันดูแพงดูพรีเมียมและมีเสน่ห์แบบเดียวกับพี่ใหญ่ XSR 700 หรือ XSR 900 เลยทีเดียวแต่สิ่งที่ทำให้คันนี้พิเศษ คือมันถูกออกแบบมาเพื่อคนที่อยากได้ความคลาสสิกในขนาดที่ควบคุมง่าย เหมาะกับผู้เริ่มต้นหรือคนที่อยากได้รถซิ่งเท่ๆใช้ขี่ในเมืองทุกวัน เสียงเดินเข้าหารถ มาดูดีไซน์กันก่อน Yamaha XSR 125 ยังคงคาแรคเตอร์ Sport Heritage เหมือนรุ่นพี่ในตระกูล XSR ซึ่งผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีทันสมัยได้อย่างลงตัว ด้านหน้ามีไฟกลมเลดที่ให้ความรู้สึกย้อนยุคแต่ส่องสว่างชัดเจนมากในเวลากลางคืน ส่วนตัวถังน้ำมันรูปทรงคล้ายถังเบียร์แนวคาเฟ่เรเซอร์ทำให้มันดูดิบดูเท่และไม่ซ้ำใคร ตัวถังมีเส้นสายที่เรียบง่ายแต่ดูแน่นและหนักแน่น รายละเอียดสีมีให้เลือกหลายแบบ เช่นสีแดงแรงบันดาลใจสีเทาโมเดิร์นและสีดำด้านที่ดูดุดัน ซึ่งแต่ละสีให้ความรู้สึกแตกต่างอย่างชัดเจน ถ้าคุณเป็นคนชอบความเท่แบบคลาสสิก สีดำคือคำตอบแต่ถ้าคุณอยากให้รถดูเด่นและสะดุดตา สีแดงคือสิ่งที่จะทำให้คุณแตกต่างบนท้องถนน เสียงเครื่องยนต์เบาๆคลอ พูดถึงหัวใจของมันดีกว่า Yamaha XSR 125 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 124 cc แบบ 1 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยของเหลวให้กำลังสูงสุดประมาณ 15 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาทีและแรงบิด 11.5 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมสำหรับรถในคลาส 125 cc ระบบหัวฉีด FI ทำงานแม่นยำทำให้การตอบสนองของคันเร่งนุ่มนวลและต่อเนื่อง เหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองหรือจะเอาไปออกทริปต่างจังหวัดก็ได้หมด จุดเด่นคือเกียร์ 6 สปีดที่ทำให้รอบเครื่องไม่สูงเกินไปเวลาขี่ทางไกล และยังช่วยประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยม เสียงผู้บรรยายตื่นเต้น พูดถึงการขี่จริงๆ แล้ว XSR 125 เป็นรถที่ขี่ง่ายมากด้วยน้ำหนักเพียงประมาณ 140 กิโลกรัมทำให้มันคล่องตัวสุดๆ โดยเฉพาะเวลาเลี้ยวในเมืองหรือแทรกในจราจร ตัวเบาะสูงประมาณ 810 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าไม่สูงเกินไปสำหรับคนไทยทั่วไป แม้จะเป็นคนตัวไม่ใหญ่ก็ยังคล่อมได้สบายๆ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ upside down ขนาด 37 มิลลิเมตรที่ให้ความรู้สึกมั่นคงควบคุมได้แม่นยำส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมสวิงอาร์มแบบสปอร์ต รับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมทำให้เวลาขี่บนถนนขรุขระก็ยังรู้สึกนุ่มนวลไม่กระแทกจนเกินไป ระบบเบรกก็ไม่ธรรมดาด้านหน้าเป็นดิสเบรกขนาด 267 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังขนาด 220 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS มาให้จากโรงงานเพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเบรกตอนฝนตกหรือพื้นถนนลื่น ก็มั่นใจได้ว่า XSR 125 จะหยุดได้อย่างมีเสถียรภาพ เสียงคนขี่ทดลองบนถนน เวลาขี่จริงๆ ความรู้สึกที่ได้จาก XSR 125 คือความสมดุลมันไม่แรงจนเกินไปแต่ก็ไม่อืดมีกำลังพอดีพอดีสำหรับการเร่งแซงในเมืองเสียงเครื่องนุ่มแต่มีเอกลักษณ์ สไตล์ยามาฮ่าที่ขี่แล้วรู้สึกได้ถึงคุณภาพมันให้ความรู้สึกคล้ายขี่รถพี่ใหญ่ในตระกูล XSR แต่ในขณะที่จับต้องได้ง่ายกว่าเยอะ อีกอย่างที่ต้องพูดถึงคือท่านั่งขี่ที่สบาย เบาะนั่งนุ่มกำลังดีแฮนด์จับอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ก้มเกินไปและไม่ยกสูงจนเกินทำให้ขี่ได้นานโดยไม่เมื่อยมือหรือปวดหลัง เหมาะกับทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่อยากมีรถแนวคลาสสิกแต่ใช้งานได้จริงทุกวัน เสียงผู้บรรยายแบบรีวิวจริงจัง ในส่วนของเทคโนโลยียามาฮ่าก็ไม่ลืมที่จะใส่ความล้ำสมัยเข้ามา หน้าปัดเป็นแบบ LCD ทรงกลมแสดงผลครบทั้งมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องน้ำมันเกียร์และไฟเตือนต่างๆ ดีไซน์ดูเรียบแต่มีความหรูในแบบมินิมอล มันให้ความรู้สึกเหมือนรถคลาสสิกที่ถูกปรับแต่งให้เข้ากับยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ไฟหน้าไฟท้าย LED ทั้งชุดเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยส่วนเฟรมรถใช้แบบ Delta Box ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของยามาฮ่าทำให้โครงสร้างแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา เป็นเหตุผลที่ทำให้ XSR 125 มีการทรงตัวดีมากในทุกความเร็ว เสียงเบาแบบลึกลับ และแน่นอนครับสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดก็คือราคา ในตลาดยุโรป ยามาฮ่า XSR 125 เปิดตัวด้วยราคาประมาณ 4,900 ยูโร แต่ในไทยหากมีการนำเข้าอย่างเป็นทางการ ราคาจะอยู่ราวๆ 125,000 ถึง 135,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับรถที่ให้ทั้งดีไซน์ความพรีเมียมและสมรรถนะครบถ้วนขนาดนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่รักสไตล์วินเทจแต่ไม่อยากเสียสละความทันสมัย XSR 125 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์อย่างแท้จริง มันขี่สนุกใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันและที่สำคัญคือดูดีในทุกมุม เสียงผู้บรรยายโทนนุ่มแบบอารมณ์ปิดรายการ สุดท้ายนี้ Yamaha XSR 125 คือรถที่ไม่ได้สร้างมาแค่ให้คุณขี่จากจุด A ไปจุด B แต่มันสร้างมาเพื่อให้คุณ รู้สึกกับทุกกิโลเมตรที่ขี่มันคือการผสมผสานของอดีตและอนาคตในร่างเดียว ที่ทำให้ทุกครั้งที่คุณบิดคันเร่ง คุณจะได้ยินเสียงหัวใจของเส้นทางดังขึ้นมาพร้อมเสียงเครื่องยนต์ และนี่คือรีวิว Yamaha XSR 125 จากช่อง Two Wheel Base ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่